อันนี้คือเราตั้งใจเลยเพราะว่าเราอันนี้ก็ยังมีถ่ายรายการอยู่ด้วยแล้วนี่เราเพื่อจะ
ใช่
ใช่จริงๆวันนี้มีอัดรายการครับในบทนี่เก้ามงคลนายกก็เลยต้องหนีออกมาก่อนนะตอนนี้เป็นช่วงเบรกหนีมารับรางวัลก่อนเดี๋ยวกลับไปอัดรายการใหม่อีกรอบนึง
มาเลย เออ เออ เออ
เพื่อมาดีโดยเฉพาะ
เพื่อมา
เออ
เพื่อมันที่ต้องมาสิเช่า
เราโดยเฉพาะเนาะ
เออ
ชุดแล้วอะ
อ่า
เออ ตัดชุดแล้วด้วยนี่ชุดนี้จาก
แล้ว
เช่า
ชุดชุด
เมืองนอก
ชุดแล้ว
ชุดเรายังไงวันนี้ครับ
ยังไงวันนี้คะ
เช่ามาเลยสองพัน
หล่อเท่ครับ
ไม่
สองพันตอนจริงอะดูว่าเอ้ยใส่ได้ไหมภาวนาให้ใส่ได้แล้วกันสวยดีเอาแบบเรียบๆไงไม่ต้องยิ่งใหญ่มาก
อ๋อ เรียกอ่า
ตอนแรกใส่สีทอง
ครับ อืม
แต่ก็เอ้ยดูดูแปลกตาไปนิดนึงเดี๋ยวเหมือนแดนเซอร์
เออก็เลยเป็นดำแต่เรียบหรูเนาะเท่เนาะ
ใช่ก็เลยสีดำดีกว่า
เอออ่ะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนอะ
ได้ลุ้นกันวันนี้จะได้หรือไม่ได้ยังไงก็มาได้เดินได้มีมีภาพแล้วไง
เออ
มีภาพแล้ว
ถ้าได้ครับคุณจะทำอะไรฮะ
ถ้าได้ก็ต้องถ่ายรูปลงโซเชียล
เอาแบบยิ่งใหญ่เลยดิยิ่งใหญ่เลย
ไม่คุณความรู้สึกอย่างอื่นบ้างสิความรู้สึกคุณอย่างอื่นบ้างสิถ่ายรูปนั้นก็ต้อง
เออแบบว่าถ้าถ้าสมมติว่าได้แบบสมมติได้
ภูมิใจสิ
ถ่ายอยู่แล้ว
เออเราก็
ภูมิใจภูมิใจ
เออภูมิใจหน่อย
เออ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ดีใจเออ
ถูกต้องแล้วก็ต้องโพสต์โซเชียลแฮชแท็กและกับบัณฑิตได้รางวัลด้วย
เออ
อ่าโอเค
นี่
ผมม่วง
เออ
ผมม่วง
เออ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยวันนี้ตั้งใจมาหาให้กำลังใจกันนะฮะแล้วก็รอลุ้นไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะไม่ได้ก็ได้รูปแล้วเอาวันนี้
เออ อ่ะ
เออต้องได้สักอย่างหนึ่งอะ
ได้รูปข้างล่างแล้วสวยแล้ว
ได้แล้ว slow motion ด้วยเมื่อกี้
ไม่น่าไม่ปรับแล้ว
เออ
slow motion ด้วยนะเลิศเลยแหละ
อันนี้ถือเป็นรางหรือว่าถือเป็นแบบของขวัญให้ให้วันเกิดเราด้วยไหมเออ
วันเกิดเออ
นี่เป็นเรื่องดีตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเลย
ถ้าสมมติแบบ เออ อืม
นะเมื่อคืนก็โทรทะเลาะกับผู้จัดการไปรอบหนึ่งด้วยนะเรื่องเรื่องเรื่องคิวงาน
เออ
แล้วแต่วันนี้เป็นเรียกว่า made my day made my day ของเราเลยนะครับ made my year เลยดีกว่า
อ่าไอเดีย
นะเริ่มต้นปีเริ่มต้นปีดีๆผ่านวันเกิดมาไม่กี่วันแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะครับ
เออ
อ่า
ปีนี้ก็ถือว่าขอให้มันปังๆแล้วกัน
เออ
อ่านี่ก็ปังแต่แต่ต้นปีละ ปังไปเรื่อยๆ
เอออะอย่างวันเกิดที่ผ่านมาเราก็มีแบบไปไปทำอะไรมาบ้างในไลฟ์ให้เขาฟังกันหน่อย
อย่างวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ไปทำบุญทำบุญเนาะทำบุญหลายที่เลยล่ะทำบุญกับทางค่ายก็ทำบุญของส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็ไปทานข้าวกับครอบครัวให้เวลาครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คือวันนั้นแล้วก็หยุดหยุดรับงานเลยวันเกิดนะอยู่บ้านอย่างเดียวไปทานข้าวเลย
อย่างอย่างปีนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างคะด้วยวัยยี่สิบสี่
ปีนี้ยี่สิบสาม
อายี่สิบสาม
ตรงกับเลขช่องไง
เอ้
อ่า
ยี่สิบสามเลขมงคล
ย
อ่าเวิร์กพอยต์นะ
เลขมงคล
เออ
ก็ขอให้มีสิ่งมงคลเกิดขึ้นในชีวิตเราก็จะทำหลายอย่างตั้งตั้งเป้าหมายไว้เยอะมากเรื่องของแบบว่าเอ่อปั้นหุ่นมั่งอะไรมั่งเงี้ยลดน้ำหนักปั้น
เออ
อืม
หุ่นแล้วก็ผิวหรือว่าการพัฒนาการร้องเพลงหรือว่าต่างๆ performance ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็พยายามทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านแล้วกันนะฮะไม่รู้ด้านด้านไหนจะดีที่สุดนะทำไปก่อน
อืมเห็นว่าพยายามปั้นหุ่น
ใช่
ซิกแพคต้องมา
ซิกแพค
ซิกแพคต้องมาแต่ว่าถ้ามัน
ซิกแพคเหรอ
เออ
มาก็ไม่ได้ดูหรอกก็แม่ไม่ให้ลง เออถ้ามันมายังไงก็เก็บไปดูเอง
เออ มีไอดอลเป็นพี่แมนหรือเปล่าคะ
อาร์โนสวัชนิเกอร์
โอ้ คุณจะเอาแบบนั้นเลยเหรอแบบอาโนเลยเหรอ
อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นแค่ตั้งเป้าไว้
อ๋อโอเคตกใจ อ่าแล้วตอนนี้มันมีหรือยังมันมีแพ็คอะไรขึ้น
ครับ เป็นบางวันถ้ากินกินไม่เยอะ ถ้ากินเยอะก็จะไม่มี
อ่า
เออ
ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆ
ซิกแพค
แล้วอัปเดตอัปเดตลงเรื่อยๆ
ด้วยความที่งานเราเยอะอย่างนี้เราแบ่งเวลาในการออกกำลังกายเพื่อที่จะฟิตหุ่นของตัวเองยังไงบ้าง
คืองานของหนูเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานตอนช่วงกลางคืนกลางวันก็เลยมีแวบไปฟิตเนสได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
กลางคืน อืม
ต้องตื่นเช้าหน่อย
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ย
เวลาในการเข้าฟิตเนสของเราขั้นต่ำแบบ
ประมาณสองชั่วโมงเองครับ
อืม
สองชั่วโมงแบบเบาๆไม่ต้องหนักมากแต่เล่นหนักเล่นหนักมากขาเดี้ยงเลยนะนี่ขาเพิ่งดีขึ้นนะนี่เดิน
อืม อืม เออ
ขาลอยขาลอย
เกร็งมาเลย ขาเดี้ยงเลย
เออ
ขาเรียก
เทรนเนอร์เอาหนักมาก
เออแสดงว่าแสดง
อืมอ๋อมีมีเทรนเนอร์ด้วย
มีเทรนเนอร์
ใช่
แสดงว่าฟิตหุ่นแบบนี้แล้วหลังจากเลิกเลิกร้องเพลงก็คือไม่ได้กินข้าวแล้ว
อ๋อ
กินดิ หิว
อืม
คือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยังกินได้
อะฮะๆ
ก็อยู่ในโดสที่ยังรับได้ในแคลอรี่รับได้เออแล้วก็ต้องกินคุณออฟ
เออ เออ
โอเค
เห็นเห็นตั้งเป้างี้เทรนเนอร์เขาแบบแนะเรายังไงบ้างด้วยความหนึ่งออกหนึ่งแบบงานของเราก็ไม่เป็นเวลา
ใช่
อื่นด้วยต่างๆการกินการอะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาพยายามจะมาให้ให้ให้เป็นเวลาให้สุดละกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
มันไม่แน่นอนบางทีเราอย่างอย่างวันเนี้ยจริงๆแล้วเราต้องมี
เข้าฟิตเนส
ฟิตเนสตอนเก้าโมงถึงสิบโมงทีนี้คิวมันไม่ได้อัดรายการก็เลยต้อง
อะฮะ
cancel ไปก่อนเลยเป็นพรุ่งนี้แทนอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีปรับปรับหน้างานอะไรเงี้ยจะพยายามทำให้
อา อืม อืม
balance ที่สุดแล้วกันชีวิต
พอมันทำอย่างงี้มันต้องทดเวลาไหมแบบปกติสองชั่วโมงไม่ได้ทำแล้วต้องมาอีกวันหนึ่งต้องเป็นสี่ไหม
ไม่ทดนะไม่ไหวทดก็ไม่ไหวนะถ้าถ้าจะถ้าจะทดใกล้เทรนเนอร์ทำไปด้วยทำเอง
อ๋อ เออๆอืม
เราก็ไม่ไหวแล้ว
แต่ปีนี้ก็คือรอได้เลย summer นี้ไหม
อาจจะไปเรื่อยๆก่อนนะถ้ามันโหมไปเดี๋ยวจะป่วย
ซัมเมอร์เลยเหรอ อ๋อ
จะป่วยนี่ขาเพิ่งหายหายปวดไง
ขาขาขามันหายปวดจากการเล่นฟิตเนสหรือว่า
ใช่ เดินเปรี้ยเลยเดินวิ่งข้ามถนนไม่ได้อะต้องเดินกระเพกกระเพกกระเพก
เออ
เพราะมันหนักไงเล่นหนัก
อืม เออหลังจากนี้จะมีการลดไหมคะหมายถึงว่าลดคลาสในการเล่น
ไม่ไม่ลดไม่ลดเพราะว่ามันหนักก็ต้องไปเรื่อยๆสิเราจ่ายตังค์ไปแล้วอะ
อืม
เออ
จ่ายตังค์เทรนเนอร์ไปแล้วว่าใช่แพง
เอาให้คุ้มเนาะ
เทรนเนอร์ไม่ดุใช่ไหม
เทรนเนอร์ไม่ดุเทรนเนอร์ตามใจ
อืม
ตามใจตามใจ
แต่ก็รอติดตามหุ่นจะมีโอกาสจะ
คุณ fit and firm
ได้เห็นสัก สักหนึ่งแพ็คสองแพ็คก่อนไหม
อ่าแบบมีเสิร์ฟเสิร์ฟมีเสิร์ฟเสิร์ฟอาจจะมีเสิร์ฟบางๆ
อาจจะมีเป็น photobook
คุณแม่เขาห่วง
จะจะจะเห็นไหมเออ
photobook
photobook เนี่ยอาจจะยังไม่มี
อืม
นะ
อือฮึ
<laughs> ทำไมอะไรอะหลายคนอยากเห็นนะ
ฮะ
photobook แบบว่าเออแนว
เออ
ซิกแพคซิกเซ็กซี่ของคุณถอดนิดถอดหน่อย
อืม มันยังไม่ถึงเวลายังเด็กอยู่แม่บอกยังเด็กอยู่คุณแม่เขายังห่วงอยู่
อ๋อ
เออ
ใช่แม่ห่วงแม่ห่วง
อืมกระแสเพลงล่ะเพลง
อืมเพลงเพลง
เพลงก็มีทำเรื่อยๆครับปีนี้เห็นผู้ใหญ่บอกว่าอยากจะมีสักสิบเพลงให้ทำก่อน
อ๋ออัลบั้มเลย
ก็เลยบอกผู้ใหญ่ว่า ค่อยๆทยอยมา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาตู้มมาทีเดียวเราก็จะไม่ไหวไงใช่
อืม
ถ้าผู้ใหญ่ว่าเอ้ยแล้วสิบเพลงปีนี้จัดมาเลยถ้าให้เดือนหนึ่งสองสามเพลงเงี้ยก็ไม่ไหวละ
ไม่ไหวอืม
ไม่ไหวละ ก็ต้องเดือนละเพลงพอ
อย่างตอนนี้คือแฟนๆของพี่ไรอันเนาะแบบแม่ๆอะไรเงี้ยหันกลับไปฟังเพลงเก่าๆของเราที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ รู้สึกดีนะครับอย่างน้อยก็เป็นเวอร์ชั่นที่คุณแม่เขาชอบ
อือฮึ
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ประกวดแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงเก่าๆบ่อยนะซึ่งเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยต่างๆนานาอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม
แต่ถ้ามีโอกาสก็จะรีบร้องทันทีเลย นะเช่นงานบางงานที่เขาฟรีหรือว่าแบบ งานวันนั้นเขาเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเราก็จะรีบร้องเลยเพราะว่าคุณแม่เขาปรารถนาอยู่แล้วเขาต้องการอยู่แล้วอะเราก็เลยแบบว่าจัดให้เต็มที่เลย
อืม อืมอืม
ใช่ให้เต็มอิ่ม
อืม
แต่ว่าแม่ห้ามลุกไปไหนนะ
เออ
ใช่เพราะแม่ลุกใช้ลุกจากคุณแม่ลุกแล้วไปห้องน้ำแล้วกลับมาเนี่ยใช้เวลานาน
อือฮึ
สามชั่วโมงครึ่ง ไม่พอไงเพลงจบก่อน
อืม อืมอืม
โชว์จบก่อน
พี่อันพูดถึงตอนนี้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
เราในฐานะที่เป็นศิลปินร้องเพลงตามงานต่างๆเนี้ยคิดว่ามันมีผลกระทบกับตัวเราเอง
มีผลกระทบอะไรไหมครับ
มีผลกระทบอย่างมากเลยกับเรื่องฝุ่นเนี่ยเวลาไปข้างนอกเนี่ยวันนั้นไปข้างนอกไปเดินแป๊บแป๊บเดียวอะกลับมาแสบคอ
บ้างไหม เออ
แสบคอมากเลยอะ
อา
แสบคอแสบจมูกอะไรเงี้ยซึ่งแล้วก็บางวันก็อยู่ดีโทรศัพท์ก็สั่นเตือน ปี๊ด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 เตือน พี เอ็มสูงเกินแล้วตกใจนะนึกว่าจะระเบิด
เออ เอออะฮะอื
อืม
ม ๆ
ก็พยายามใส่แมสให้มากที่สุดใส่แมสสองชั้นสามชั้นก็ใส่ไปถ้าหายใจออกนะหายใจออกก็ใส่ไป
อืม เออ
เออ
ๆ ๆ แต่หลายคนก็บอกว่า ใส่แมสบางทีมันก็ไม่ได้ช่วย อะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่บางทีก็ไม่ช่วยนะ
อืม
ถ้าแมสบางแมสที่แบบซื้อซื้อไม่ไม่ได้มาตรฐานนะก็ไม่ได้ไงต้องซื้อมาตรฐาน
อืม อืม ตัวพี่อั้นเองป้องกันยังไงคะ แบบไม่ออกมาจากบ้านเลย
ออกอยู่บ้านไม่ได้อุดอู้
เออๆ
ออกจากบ้านบ้างอะไรบ้างไปแบบ
จำเป็นต้องออกเนาะ
หาสิ่งบันเทิงหาอะไรที่มันแบบว่า
อื ม ๆ ๆ
จะลงจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไปเดินทางแบบว่าที่มันมีฝุ่นเยอะเกินไปเข้าห้างผมมันติดเข้าห้าง
อา แต่ไม่ถึงขั้นเสียงหาย ร้องเพลงไม่ได้ อย่างงี้เนาะ
ไม่มีไม่มี
มีไหม
ไม่มีอืม
ไม่มีมีแต่แค่แบบแสบคอ
เออ
อืม ๆ
โอเคเรียบร้อยครับ
อ่ะ โอเคครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
เอาคุณบอกแม่แม่คุณ